ผู้รักษาตน ชื่อว่ารักษาผู้อื่น รักษาผู้อื่น ก็ชื่อว่ารักษาตนนั่นแหละ อุบาสกกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คำนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแล้ว ข้าพระองค์ เดินทางไปกับกองเกวียนกระบวนหนึ่ง เดินจงกรมอยู่ที่โคนไม้ ด้วยจะคิดว่ารักษาตน กลายเป็นรักษาหมู่เกวียนทั้งหมดไว้แล้ว พระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนอุบาสก แม้ในครั้งก่อน บัณฑิตทั้งหลายรักษาตนอยู่ เป็นอันรักษาผู้อื่นด้วยดังนี้ แล้วทูลอาราธนา ทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธก ดังต่อไปนี้